ข้อสอบ IJSO เคมีรอบที่ 1 ปี 62 ข้อที่ 16 ถามว่า เมื่อนำสารประกอบออกไซด์ของธาตุสมมุติ MgQRT ที่มีเลขอะตอมไม่เกิน 20 ไปละลายน้ำ แสดงผลการทดสอบกับกระดาษลิตมัสได้ดังตารางที่แสดง จากตารางข้างต้นให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ทีนี้ก็มาดูไปทีละอย่างว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างก็คืออย่างแรก MgQRT มีเลขอะตอมไม่เกิน 20 แปลว่าอะไรพอเราไปดูตารางธาตุที่เขาให้มาเราก็จะรู้ว่าถ้าตัวเลขอะตอมไม่เกิน 20 มันก็จะเป็นตั้งแต่ตัวนี้ คาบที่ 1 คาบที่ 2 ใช่ไหมคาบที่ 1 คาบที่ 2 แล้วก็ไปสุดที่คาบที่ 1 คาบที่ 2 คาบที่ 3 ด้วยข้างบนคือเลขอะตอมนะข้างล่างคือเลขมวลไปจนสุดที่แคลเซียมก็แปลว่าถึงแค่หมู่ 2 คาบ 3 ส่วนหมู่ 3 4 5 เนี่ยเอ้ยไม่ใช่หมู่ 2 คาบ 4 อันนี้เป็นหมู่อื่นๆแล้วจากนั้นเป็นคาบที่ 3 ทีนี้เรามาดูสูตรของสารประกอบออกไซด์ที่เขาให้มาเราก็ต้องมารู้จักสมบัติของสารประกอบออกไซด์ก่อนสมบัติของสารประกอบออกไซด์สมบัติของสารประกอบออกไซด์เนี่ยก็คือถ้าเป็นข้อที่ 1 ออกไซด์ของโลหะเนี่ยจะเป็นเบสอันที่ 2 ออกไซด์ของอโลหะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรดนั่นเองทีนี้การละลายน้ำของออกไซด์ก็คือออกไซด์ของหมู่ 3 เนี่ยจะไม่ละลายน้ำก็จะมีอยู่ตัวที่ละลายน้ำก็จะเป็นโบรอนออกไซด์ออกไซด์ของโบรอนตัวนี้จะละลายน้ำเล็กน้อยส่วนอลูมิเนียมออกไซด์ก็จะไม่ละลายน้ำเลยแล้วก็ไม่ละลายในตัวทำละลายไหนด้วยแล้วก็สมบัติความเป็นกรดเป็นเบสตัวอลูมิเนียมออกไซด์ตัวนี้เป็นแอมโฟเทอริกแอมโฟเทอริกก็คือสารที่เป็นได้ทั้งกรดทั้งเบสก็คือมันไม่ละลายน้ำแต่ว่าเวลาเอาไปทำปฏิกิริยากับกรดเนี่ยมันก็ทำไปทำกับเบสก็ทำก็เลยแปลว่ามันเป็น แอมโฟเทอริกนั่นเอง เป็นแอมโฟเทอริก นอกจากนี้ออกไซด์ที่เป็นแอมโฟเทอริกก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น เบริเลียมออกไซด์นั่นเองของหมู่ 2 เรามาดู choice กันทีนี้ choice เรารู้แล้วว่าออกไซด์ของอะไรเอ่ย ออกไซด์ของ โลหะเนี่ยเป็นเบส ผลของกระดาษลิตมัสจากตรงเนี้ยน้ำแดงน้ำเงินน้ำเงินเป็นแดง ก็แปลว่าตัวเนี้ยเป็นกรดแดงเป็นน้ำเงินเป็นเบสไม่ละลายน้ำ ไม่ละลายน้ำแล้วก็ต่อมาน้ำเงินเป็นแดงตัวนี้เป็นกรดแดงเป็นน้ำเงินเป็นเบสออกไซด์ที่เป็นกรดจริงๆเราสามารถดูจากสูตรได้นะอันเนี้ยห้อยมาเป็น M2 O5 ก็แปลว่ามันมาจาก M ที่เป็น5บวก O 2ลบใช่ไหมออกซิเจนเป็น2ลบค่อยมาแปลว่า M เนี่ยได้เป็น บวก5 5อย่างเงี้ยก็แปลว่ามันอยู่ หมู่5 GO GO ตัวนี้เป็น2ลบดังนั้นตัวนี้ต้องเป็น2บวกดังนั้นตัวนี้น่าจะอยู่หมู่ 2A Q2O3 Q2O3 2อยู่ข้างล่างก็ต้องเป็น3บวก2ลบไขว้กันมา ดังนั้นตัวนี้อยู่หมู่ 3A ส่วน RO3 R O 2ลบห้อยมาแล้วเหลือ3เหลือแค่3แปลว่าอะไรแปลว่า มันหักล้างกันมันทำเป็นเศษส่วนต่ำตัวนี้ต้องเป็น6ตัวนี้ก็เลยเป็นหมู่ 6A T2O T2O ก็จะเป็น T O 2ลบ T ก็ต้องเป็นบวก1ดังนั้นตัวนี้เป็นหมู่ 1A ทำไมเป็น A ก็คือเลขอะตอมไม่เกิน20นะก็คืออยู่เฉพาะใน ธาตุหมู่ A เท่านั้นอย่างที่พูดไปทีนี้ไม่ละลายน้ำอยู่หมู่ 3A ถูกต้องไม่ละลายน้ำของหมู่3ออกไซด์ของหมู่3ที่ไม่ละลายน้ำก็คือเป็นอลูมิเนียม ออกไซด์เพราะว่าเป็นโบรอนออกไซด์ของโบรอนคือละลายน้ำได้นิดหน่อยถ้าไม่ละลายน้ำเลยก็เป็นอลูมิเนียมออกไซด์ ทีนี้จากตารางข้างต้นพิจารณาข้อความต่อไปนี้ G และ T ควรเป็นโลหะ G และ T G และ T ถูกต้อง ออกไซด์ของมันเป็นเบส ดูแล้วอยู่หมู่2กับหมู่1ดังนั้นอันนี้ถูก M และ R ควรเป็นโลหะ M หมู่5 R หมู่6ดูตามผลลิตมัสก็ถูกด้วยดังนั้น อันนี้ถูกทั้งสองอันเลยธาตุ Q คือโบรอนธาตุ Q เนี่ย ถ้าไม่ละลายน้ำเลยธาตุ Q จะต้องเป็นอลูมิเนียมข้อนี้ผิดส่วนข้อ3สารประกอบคลอไรด์ของ M และ R มีสมบัติเป็นกรดมีการถามถึงสมบัติความเป็นกรดเบสของสารประกอบคลอไรด์ ดังนั้นเรามาดู สมบัติ ของสารประกอบคลอไรด์ สมบัติของสารประกอบคลอไรด์ ทีนี้สารประกอบคลอไรด์เนี่ยเราจะดูเป็นหมู่ๆไป โลหะ หมู่ 1A 2A สารประกอบคลอไรด์ของมันจะเป็นกลาง ยกตัวอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์ ลิเธียมคลอไรด์พวกนี้เป็นกลาง ยกเว้นตัวไหน ยกเว้นหมู่ 2A ก็คือเบริเลียมคลอไรด์เบริเลียมเนี่ยไม่เป็นกลาง จะเป็นกรด จะเป็นกรด ยกเว้นตัวนี้ ทีนี้โลหะหมู่ 3A สารประกอบคลอไรด์ของโลหะหมู่ 3A จะเป็นกรด ส่วนสารประกอบคลอไรด์ของอโลหะ เป็นกรดหมดเลย ทีนี้เขาบอกว่าสารประกอบคลอไรด์ของธาตุ M และ R มีสมบัติเป็นกรด M เป็นอโลหะ R ก็เป็นอโลหะ ดังนั้นสารประกอบคลอไรด์ของ M และ R มีสมบัติเป็นกรดก็เลยถูกต้อง ต่อมาข้อ 4 สารประกอบคลอไรด์และออกไซด์ของ T มีสมบัติความเป็นกรดเป็นเบสเหมือนกัน ข้อ T อยู่หมู่ 1A สารประกอบคลอไรด์ของมันจะเป็นกลาง ส่วนออกไซด์ของ T เป็นเบส ดังนั้นมีสมบัติความเป็นกรดเป็นเบสเนี่ยไม่เหมือนกัน ข้อนี้ผิดถามว่าข้อใดผิดบ้างก็จะเป็นข้อ 1 ไม่ใช่ข้อ 1 ถูก เป็นข้อ 2 กับข้อ 4 แล้วก็ตอบ D dog นั่นเอง